ความทะเล แล้วก็ป่าเห็ดของเรานะจ๊ะ Sådan. นี่ค่ะ ทุกคนดูเห็ดผึ้งหวานตรงนี้ค่ะ มีหลายดอกนะคะเพื่อนๆ แล้วดูข้างบนค่ะ เดี๋ยวพี่ย่าจะพามาถอนเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวปิดรูไว้ค่ะ โอ้ยสวยมากค่ะเพื่อนๆดูข้างใต้ค่ะ สวยมากค่ะ มีอีกค่ะ มีอีก มีอีก ไปจ้ะ มีอีก นี่เราต้องเก็บไปค่ะ ไม่เก็บไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่เก็บนะ เขาก็จะมาดายหญ้าค่ะเพื่อนๆ ก็จะตัดเขาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีอีกค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ คือถ้าเราไม่เก็บเนี่ย คือเขาดายหญ้านี่ก็คือ เห็ดเขาก็จะขาดไปเลยค่ะ แล้วนี่อีกดอกหนึ่งค่ะเพื่อน นี่ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ ฟินเวอร์เลยค่ะเพื่อน ดูค่ะ นี่จ้ะโอ้ยงามมากเลยค่ะเพื่อน มีอีกนะคะ มีอีกค่ะ มีอีกค่ะเพื่อนค่ะ ไปจ้า แต่อันนี้จะเป็นเห็ด indigo rørhat นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็น indigo rørhat นะ นี่ค่ะ ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกดอกหนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็มีตรงนี้ จีเล็กๆอยู่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะอ้ายเพื่อนๆ แล้วมีจีอยู่ตรงนี้ด้วย
อันนั้นคือ
ผึ้งหวานค่ะ
ผึ้งหวานดอกใหญ่เหรอ
งามมาก
อันนี้สองนะ
เอาจีไปด้วย
เห็นไหมอะ Lille mos.
โอ้ยความป่าสวยมาก ทุกคน สามเกลอ นี่โอ้
อืม
ย พี่ยาถอดถุงมือแล้วนะ เดี๋ยวจะใส่นี่ถุงมืออยู่นี่ถุงมืออยู่นี่ เดี๋ยวเพื่อนๆจะมีดราม่าเนาะ นี่จ้าสามเกลอจ้ะ
อ่า
แล้วก็มีอีกตรงนี้
สี่ห้าหก
จีเขาตรงนี้พี่ยาไม่เอา เดี๋ยวเราเอาตรงนี้
เราชักเล่นตัวแล้วเพราะเยอะมากเกินไป
โอ้โห เพื่อนๆ
Masser af karne her.
เห็ดผึ้งหวานล้วนๆเลยจ้า
อย่า น่ะตรงไม้นี่ก็มีเพียบเลย นี่ก็มีเนี่ย
เพื่อนๆพี่ยายังไม่ทันได้ใส่ถุงมือเด้อ แต่มาเจอเห็ดซะก่อนแบบมันเยอะมากดู
Der er tre lige der.
อืม
แล้วก็นี่อีกเพื่อนๆ
นู่นอ่ะ
แล้วก็นี่อีก
Men den der, jeg fik øje på,
ข้าง
อู้นี่
så
หลังนายวิ่งอีก
นี่สาม
นี่อีกเนี่ย
อันนี้โดนกินค่ะ
เนี่ย
นี่อีกค่ะ
อ่ะเนี่ย
นี่
ดูนี่ดิ
ตัวนี้
นี่
Også her.
อู้นี่สอง
เออ
นี่อีกสอง
จะเก็บเองหรือจะให้นาทิพย์ช่วย
นี่อีกหนึ่ง นี่อีกหนึ่งจ้า
ข้างหลังนายวิ่งอีกหนึ่ง
ข้างหลังนายวินอีกหนึ่งไหนวะ
นู่นไงนู่นอ่ะ
โอ้โน่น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 อีกโน่นอีก
Og det her.
มาเก็บกันค่ะ
อ่ะตัวเองตัดนะพี่หยิบอ่ะ โหดอกเล็กๆก็เยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาสามสหายนี่ก่อน
สามสหายเยอะจังเลยนะสามเกลอ Så har hun glemt at række i bejved.
Nå. <laughs>
ลืมไอ้ดอกใหญ่ตรงที่เราไปดูกันแล้วใช่ไหมดอกแรกอ่ะ
ใช่
ไม่งอแล้วใช่ไหม
เพื่อนๆ โอ้โห ดูความขา ดูความขา ดูความอ่อนความขา นี่ ดู
อันนี้ก็ยังเล็กอยู่
อันนี้ยังเล็ก
เอ้ยได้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 นะ
ได้ไหม ได้ไหม
ได้ได้เมื่อกี้ที่ตัวเองถอนไปแหละอ่ะนี่แล้วมีอีกสอง
เพราะว่าถ้ามันโดนมือเราแล้วมันจะฝ่อ
อ๋อ
โอ้ยหัวหัก หัวหัก
เขาลึกเนาะ
โอ้ อันนี้จีไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนอันนี้อ่ะนี่
โอ้ จี อู้เสียดายว่ะ
<laughs> แล้วละนู่นอีกดอกโคนต้นอ่ะ
นะคะทุกคน อันนี้ฝีมือนายวินนะคะ
เธอเลิกถ่ายได้แล้วมันเยอะ <laughs> ถ่ายไม่ไหวแล้ว
ดูนะที่บอกให้พี่ย่าว่าเธอเลิกถ่ายได้แล้ว
เก็บอย่างเดียวเลย
ก็ท่านผู้ชมเขารอฟินอยู่เนาะ ท่านผู้ชม พี่ย่าอยากจะบอกว่า พี่ย่าฟินมาก แล้วก็เอาจริงพี่ย่าคานเก็บเห็ดว่ะ เอาจริงนะ
ชีวิตนี้
เพราะอะไร
จะมีอะไรดีกว่านี้
เพราะมันฟินว่ะ นี่เก็บวางไว้แล้วให้หน้าที่เป็นคนเก็บใส่ตะกร้าเพื่อน
ไปนู่นไปเก็บอันนู้นเลยกันตะการปั๊บแล้วคีดเชียว
แคนตารัน อันนี้คือ
เห็ดปูมัน
เห็ดมันป
เห็ดมันปู
ูแคนตารันละ แคนตาเรนละ โอ้จุ่มเบลอเลย โอ้
นะอันนี้ก็มี
โอ้ว้าว โอ้ โอ้ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยเพื่อนๆ
จ้ะ
นี่ค่ะ
จ้ะ
นี่ค่ะ
แล้วมี
นี่ค่ะ อันนี้ยังเล็กเราก็เอาไว้ก่อน อันนี้ก็ยังเล็กค่ะ เป็นหัวเป็นหัวอยู่นี่คือเป็นโอ้ย
ยังไม่เก็บเขา มาเก็บอันนี้มาอันที่มีตัวโตๆหน่อย
ดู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 
พรุ่งนี้เธอก็จำไว้นะต้นนี้นะกุ้งนาง
ไม่รู้น้องจะได้มาเปล่าท่านพี่ เพราะว่า ผัวน้องจะปล่อยมาเปล่า ถ้าเพื่อนไม่มาด้วยนี่ ฝัน
อ๋อก็ลองดูทุนกล้องไง
ไม่รู้น้องจะมาได้ไหม ไม่รู้จะมีงานหรือเปล่าดิ
อืม
โอ้ยคุณพระ นี่ อันนี้เราไม่เก็บเพื่อนๆ อันนี้เราไม่เก็บ
มาเก็บเอาดอกใหญ่ๆนี่ดีกว่า
เราเก็บอันนี้ นี่เราต้องเก็บอันนี้โอ้ย
แต่ว่านี่เราดีกว่า
สะออนไลน์สะออนไลน์เยอะเกิน
นี่มา
ปิดปิดปิด เควินดาเฮียวว่าจะ เนี่ย
คิดว่าผ่านตาไปแล้วนะ
นี่ นี่อีกเพื่อนๆ
นี่สองต้น เนี่ยมันเป็นกลุ่มเล็กๆอยู่ นี่สองดอก เขาก็มีของเขาไปเรื่อยๆนะนี่ก็มี
อันนี้จะไม่ใช่ผึ้งหวานนะคะ อันนี้จะเป็น อินสตอก
เนาะ
ค่ะ อินสตอกก็ อินดิโกวาเห็ด
เนาะ
ค่ะ จ้า พวกนี้นี่คือเราต้องผ่านไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า นู่น คือ เราได้เห็ดเยอะมาก เพราะฉะนั้น เห็ดดินเห็ดก่อตอนนี้คือพี่ย่าไม่เก็บค่ะ พอแล้ว
Der er også halv to nu. Halv to nu.
ดอกนี้ตั้งเท่าโลเลย อินดิโก นี่จ้าเพื่อน พี่
กินไม่ได้เหรอ
กินได้ค่ะ อันนี้เป็นก่อแดง อันนี้ก่อแดงที่ธัญญาบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักไม่ให้เก็บค่ะ
ต้องเป็นคนที่รู้จัก
เจ้าเป็นคนที่รู้จริงๆแล้วถึงจะเก็บนะคะ เนี่ย พี่ยารู้จักพี่ยาเก็บได้จ้ะ โอ้เยอะมาก อันนี้ไม่เก็บเอาไว้ก่อน ไปจ้ะ
เออถามห้องน้ำดิ เฉยห้องน้ำสีเหลือง
โอ้โหนาทิพย์โอ้โห ดูจุ้มนี้ค่ะ โอ้ my Buddha โอ้ my Buddha โอ้ยพี่ยาถอดถุงมือแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าพี่ยาร้อนค่ะ พอเราเดินเดินแล้วเราแบกเห็ดมันหนักมากไงแล้วเราก็ร้อนไงเพื่อน
Det jeg er bange for, den om vi er tilbage.
Ja.
จีพวกนี้เราก็เอาไว้ก่อนพวกนี้เราเอาไว้ก่อน อันนี้เอาได้ อ๋ออันนี้ก็เอาได้ อ๋อ นี่จ้ะ นี่จ้ะ
Man
มันฟลอต
นี่ดอกนึง
อินี่ก็บอกว่าเห็ด
Ja, ja.
เพื่อนๆ หนึ่ง สองฝาแฝด
Den er snart helt op.
นี่อีกกลุ่มหนึ่ง
Og vi når ikke an afdelingen nu.
นี่อีก นี่ นี่เพื่อนๆนี่ดู คายโยแฮนคือเห็ดผึ้งหวานนะคะ เห็ดผึ้งหวานนี่อีกนี่อีกจีกำลังจะขึ้นนี่อีก
โน่นแล้วฝั่งโน้นอีกเพียบ
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
Kan du se hvor lang øje jeg har?
หก เจ็ดเดี๋ยวนะ แล้วก็แปดอีกจุ่มนี้ เก้านี่10จีเล็กๆนี้11 12 13 14 15 16 17 18
อันนี้คือ
19
เก็บเลยนะ
20
เนี่ย
21โอ้ยไม่ใช่21 22 23 10จีมัน24โอ้ my Buddha
เก็บมา
ดอกละคำ